เฮ้ยยิงดิยิง
อยู่ไหนวะ
ข้างหลังอะแก
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมพวกเธอไม่อ่านหนังสือกันนะพรุ่งนี้สอบแล้วนะ
ทำไมต้องอ่านวะไร้สาระ
อ่านอะไรวะไร้สาระ แล้วแต่
อยากอ่านก็อ่านคนเดียวดิอีเว่น
เออ เออ
อีเว่น
เฮ้ยอย่าว่าเพื่อนดิ
ก็มันน่าว่าอีเว่น
ขอให้สอบตก มีบามีบามีบามี
เฮ้ยพวกมึงไปแกล้งอีเว่นกันดีกว่าว่ะ
เออน่าแกล้งชะมัดเลย
เออน่าเก่งชิบหายเลย
เฮ้ย จะดีเหรอ
ไม่เห็นด้วยก็ออกไปเลยไป
เอาไงดีวะ
เฮ้ยเว่นเป็นเชี่ยอะไรวะ
เฮ้ยแม่ง เออเป็นเชี่ยอะไรวะ
เฮ้ย พวกมึงเกินไปแล้ว
เกิดเป็นเชี่ยอะไรวะ
เออ เกินไปวะ
น่าแกล้งชิบหายเลยอุ้ย
อ่ะ
บอกว่าอยู่แม่งไหนวะ
มึงอีเวนไปเข้าห้องน้ำว่ะ
เสียดาย
เฮ้ยพวกมึง
เว้ย ไปเข้าห้องน้ำว่ะ
เฮ้ยยังจะแกล้งเพื่อนอีกเหรอวะ
เออ พวกเราไปแกล้งอะไรมันดีวะ
แกล้งเหี้ยอะไรดีวะ
โอ๊ย
เฮ้ย อย่าแกล้งแหละ
แม่งแม่ง
โอ๊ยโอ๊ยรำคาญมึงว่ะ
ว่ะ เชี่ยเชี่ย
ปิดไฟนี่ปิดไฟ
ไอ้เว่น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 เฮ้ย
อ่ะ
ไอ้เว่น
เฮ้ย พวกมึงอะไรวะ
อะไรวะ
พอแล้ว
โอ๊ยน่ารำคาญ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงจะไปเชื่อมันทำไมวะ
เออเตรียมช่วยไหม
เออเฮียเอ้ย
ถ้าพวกมึงยังเป็นอย่างนี้กูจะเลิกคบกับพวกมึงแล้วนะ
ก็ตามใจ
ก็เลิกเขาไปดิ
เออไปเลยไป
เออ
เฮ้ยแว่นขออ่านหนังสือด้วยดิ
เอาดิ
เฮ้ยแว่นสอบผ่านปะกูสอบผ่านว่ะ
เออ เราก็สอบผ่านอ่ะ
อุ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
เฮ้ย กูสอบตกว่ะ
เชื่อกูว่าสอบตกว่ะ
กูว่าตกว่ะ
ทำไงดีวะ แม่ด่าแน่เลยว่ะ
รู้งี้เชื่อไอ้ไว้ตั้งแต่แรกดีกว่าว่ะ
พวกเราไปขอโทษมันกันไหม
มันจะยกโทษให้พวกเราเหรอวะ
ก็ต้องลองดูอ่ะ
พวกเราแกล้งมันไว้เยอะนะเว้ย
ต้องลองว่ะ
ไปขึ้นไปขอโทษดีกว่า
เฮ้ยแว่น เราขอโทษว่ะ
เฮ้ยพวกเราก็ขอโทษว่ะ
เฮ้ยพวกเราก็ขอโทษว่ะ
รู้ไหมทำไมเราถึงออกห่างจากพวกแก
เพราะอะไรวะ
ไม่วะ
เพราะมงคล38 ไงล่ะ ว่าอะไรนะเว้น
ข้อที่หนึ่งอะเหรอ
ใช่
คบพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล
เฮ้ย พวกเราขอโทษนะเว้ยแว่น
เออ พวกเราขอโทษนะเว้ย
ขอโทษได้ไหมอ่ะ
อืม ไม่เป็นไร เราให้อภัย
ขอบคุณนะแว่น ขอบคุณนะ
อืม